กระเบื้องโรงจอดรถนะครับสำหรับหน้าบ้านเนี่ยควรเลือกกระเบื้องอย่างน้อยๆเนี่ยให้เป็นกระเบื้องที่มีผิวด้านนะครับผิวด้านคืออะไรเวลาเอามือลูบแล้วเนี่ยมันไม่ลื่นมันไม่เงา ไม่ลื่นไม่เงาจำไว้นะครับไม่ลื่นไม่เงาแต่ถ้ามันลื่นนะครับแล้วมันก็เงาด้วยแบบนี้ไม่ควรเอามาปูหน้าบ้านเด็ดขาดเลยนะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน Eternity ถนนสุขาภิบาล 5 หลังนี้เลย ต้องบอกนะครับว่าหลังนี้นะครับเป็นบ้านนะครับที่เป็นสไตล์แบบ ต้องบอกไงอะยุโรปหน่อยอะสวยมากๆนะครับเป็นแบบคลาสสิกนะครับแล้วก็นะครับมีการทำข้างหน้าทำบัวนะครับแล้วก็ตกแต่งเนี่ยสวยงามนะครับดูเรียบๆนะครับแต่หรูมีสไตล์แต่ต้องบอกนะครับว่าหลังนี้นะฮะ หลังคาเขาเนี่ยมุงด้วยแผ่นเมทัลชีทคุณผู้ชมซึ่งเป็นสไตล์แบบหมาแหงนนี่แหละ slope ไปข้างหลังนี่แหละแต่เขาก่อข้างหน้าเนี่ยปิดขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะ บดบังนะเพื่อที่จะไม่ให้เป็นสไตล์หมาแหงน นะครับแต่ให้ความรู้สึกนะครับดูแบบหรูมีระดับนะครับสวยงามจริงๆนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ผมรีวิวนะครับ งานห้องครัวหลังบ้านไปแล้วนะครับสวยงามมากๆเลยถ้าใครยังไม่ดูไปติดตามกันได้นะครับเป็นห้องครัวไทยสไตล์วินเทจเอาว่าเป็นยังไงไปติดตามกันแต่คลิปนี้ผมจะพามาดูการปูกระเบื้องหน้าบ้านนะครับสวยงามจริงๆตามมาได้เลยครับ สำหรับการปูกระเบื้องหน้าบ้านนะครับและการเลือกกระเบื้องปูพื้นนะครับอันนี้จะเป็นกระเบื้องโรงจอดรถนะซึ่งกระเบื้องโรงจอดรถอันนี้นะครับเราปูนะครับระดับใหม่นะครับแล้วก็ทำระดับเนี่ยให้เกิดการ slope แต่ slope ไม่มาก แล้วก็มีการเอียงนะครับขึ้นมานะครับสำหรับให้รถเก๋งหรือรถที่โหลดเนี่ยสามารถขึ้นได้นะครับระดับก็จะ match กันพอดีเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ด้านในคุณผู้ชมอาจจะรกหน่อยนะคุณผู้ชมเนื่องจากท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็กำลังทำความสะอาดกำลังจะเก็บของเก็บอะไรอยู่นะครับก็ขอถ่ายสภาพตามหน้างานเลยคุณผู้ชมด้านตรงนี้นะครับจะเป็น terrace นะครับที่ ของตัวบ้านนะครับและทางโครงการเนี่ยเขาปูกระเบื้องนะครับเป็นแบบเดียวกับตัวบ้านซึ่งใช้กระเบื้องสีครีมนะครับกระเบื้องตรงนี้ มีส่วนสำคัญนะครับจะทำให้ mood and tone ของกระเบื้องที่เราเลือกมาเนี่ยเข้ากันหรือ match กันนะครับตรงนี้ใช้เป็นสีครีมตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านก็เลือกเป็นอารมณ์แบบโทนแบบน้ำตาลอ่อนๆก็ใกล้เคียงกับครีมเหมือนกันนะครับตรงนี้จะทำให้พื้นเนี่ยเรียบเนียนแล้วก็สวยไปเปรียบเขาเรียกว่าอะไรเปรียบคล้ายกับตัวบ้านไปเลยนะครับเพราะว่าผนังตัวบ้านก็ใช้เป็นโทนเดียวกันสีครีมนะครับตรงนี้ควรเลือกกระเบื้องให้ถูกด้วยถ้าคุณเลือกสีโดดมาเนี่ยมันจะไม่สวยเช่นถ้าคุณเลือกสีเขียวที่เป็นลายต้นหญ้าขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่สวยแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องดูให้ดีนะครับการปูกระเบื้องคุณผู้ชมเราจะต้องนับแผ่นก่อนว่าแผ่นไหนเนี่ยมันจะลงตัวและจะเก็บเศษตรงไหนนะครับการเลือกกระเบื้องก็สำคัญเหมือนกันผมขอจะพูดเรื่องการเลือกกระเบื้องก่อนนะครับก่อนที่จะไปเป็นการปูนะการเลือกกระเบื้องนะครับคุณผู้ชม กระเบื้องโรงจอดรถนะครับสำหรับหน้าบ้านเนี่ยควรเลือกกระเบื้องอย่างน้อยๆเนี่ยให้เป็นกระเบื้องที่มีผิวด้านนะครับผิวด้านคืออะไรเวลาเอามือลูบแล้วเนี่ยมันไม่ลื่นมันไม่เงา ไม่ลื่นไม่เงาจำไว้นะครับไม่ลื่นไม่เงาแต่ถ้ามันลื่นนะครับแล้วมันก็เงาด้วยแบบนี้ไม่ควรเอามาปูหน้าบ้านเด็ดขาดเลยนะครับให้เลือกผิวด้านอันดับแรกคือด้านนี้คือแบบ พอยอมรับได้ นะครับเพราะว่าเวลาฝนตกเนี่ยล้อรถยนต์เนี่ยก็เปียกน้ำพอเปียกน้ำเสร็จ เวลาขึ้นมาเนี่ยล้อมันก็จะปัดล้อมันก็จะฟรีแบบด้านเนี่ยมีโอกาสฟรีเหมือนกันนะครับแต่ต้องดูว่าด้านแบบไหนนะครับแบบที่2คือแบบขรุขระ แบบขรุขระก็คือจะมีร่องนะครับมีปุ่มนะครับมีต่างระดับนะครับแบบขรุขระก็สามารถเลือกได้ นะครับแบบขรุขระจะทำให้ ไม่ลื่นนะครับต้องบอกว่าไม่ลื่นเวลาคุณเดินก็จะไม่ลื่นนะครับและเวลารถยนต์ขึ้นมาก็ล้อก็จะไม่ฟรีนะครับอันนี้สามารถเลือกได้นะครับทีนี้ถ้าคุณเลือกกระเบื้องได้แล้วนะครับคุณก็พิจารณาเรื่องสีเรื่องโทนเรื่องเขาเรียกว่าอะไรเรื่องลายที่คุณจะชอบนะครับว่าคุณจะเอาแบบไหนนะครับอย่างอันนี้สีกับโทนไปทิศทางเดียวกันและก็มาสรุปเรื่องลายกระเบื้องกันลายกระเบื้องสมมติว่าถ้าคุณเอาสีแบบครีมครีมคุณอาจจะเป็นกระเบื้องลายไม้ก็ได้กระเบื้องลายหินก็ได้จะมีหลายลายนะอันนี้ก็คือใช้เป็นแบบคล้ายๆแบบหินนะครับเป็นหินเป็นแผ่นๆแผ่นๆแผ่นๆเอามาต่อกันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็แมทกันเหมือนกัน พอคุณเลือกกระเบื้องได้เสร็จแล้วเลือกชนิดกระเบื้องหยาบด้าน เงาต่อไปเลือกลายกระเบื้องเลือกสีกระเบื้องนะครับพอคุณเลือกกระเบื้องได้เสร็จแล้วจากนั้นเนี่ยวิธีการปูอันนี้จะแนะนำเรื่องช่างด้วยแล้วก็เรื่องของท่านเจ้าของบ้านด้วยนะครับการปูเนี่ยคุณจะต้องเก็บเศษ คุณต้องดูก่อนว่าผนังฝั่งไหนเนี่ยได้ฉากไม่ได้ฉากอย่างอันเนี้ยผนังอันเนี้ยมันไม่ได้ฉากมันเบี้ยวออกไปข้างนอกนะครับในการตัดเศษเนี่ยก็คือเป็นแผ่นสุดท้ายตรงนี้อาจจะต้องมีการเจีย นะครับเจียให้มันเฉียงไปเรื่อยเพื่อที่จะให้เข้ากับรั้วของโครงการนะครับในส่วนนี้คุณผู้ชมมาดูตรงนี้ ตรงนี้นะครับเราเจียเข้ามุมก่อนอันดับแรกเราเจียเข้ามุมเราเจียเข้ามุมเสร็จจากนั้นเส้นนี้คุณผู้ชมนะครับถ้ามองจากระยะประมาณนี้นะคุณจะเห็นนะครับว่า นะครับการเจียเนี่ยเราเจียเฉียงออกไป เจียเฉียงออกไปข้างนอกเลยซึ่งแผ่นนี้กับแผ่นนี้ขนาดก็จะไม่เท่ากันแผ่นนี้อาจจะเจียขึ้นไป สักประมาณ2มิลแผ่นข้างหน้ามิลครึ่งแผ่นนั้น1มิลแผ่นสุดท้ายก็ครึ่งมิลเพราะมันเฉียงไปเรื่อยๆในการเจียตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะครับการเก็บเศษ ย้ำเลยนะอันดับแรกคือการเก็บเศษเก็บฝั่งไหนนะครับและต่อมานะครับคุณต้องดูด้วยว่า ในส่วนของการเก็บเศษเนี่ยฝั่งนี้มันเบี้ยวหรือเปล่าถ้าฝั่งนี้เบี้ยวคุณเดาได้เลยว่าเก็บเศษ2ฝั่งฟังผมดีนะเก็บเศษ2ฝั่ง คุณควรที่จะปูแผ่นเต็มเนี่ยเป็นแผ่นที่ 2 แผ่นแรกอย่าเพิ่งปู แผ่นแรก เว้นเอาไว้เก็บเศษ คุณมาตั้งแถวปูแผ่นที่ 2 ก่อนก็คือแผ่นตรงนี้ ตลอดแนวเลยคุณผู้ชม ในส่วนนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าแผ่นที่ผมยืนเนี่ยจะเป็นในส่วนของแผ่นที่ 2 แผ่นแรกจะเป็นอันนี้ชิดผนัง แผ่นนี้เป็นแผ่นที่ 2 ถ้าช่างเป็นงานเนี่ยเขาจะปูแผ่นที่ 2 ก่อน นะปูแผ่นที่ 2 ก่อนจะได้เต็มแผ่น ในการปูแผ่นที่ 2 คือจะต้องขึงเอ็นดึงเอ็นเลย ตรงนี้ให้ได้ฉากนะครับ และมุมนี้แผ่นแรกยังไม่ปู แต่ถ้าตัวบ้านได้ฉาก คุณดูแล้วได้ฉาก คุณปูแผ่นแรกก่อน แต่ถ้ามันไม่ได้ฉาก คุณควรที่จะปูแผ่นที่ 2 ไปก่อน แล้วแผ่นแรกเว้นเอาไว้ ถูกไหมแผ่นที่ 2 ปูแผ่นนี้ได้ฉาก พอได้ฉากเสร็จ คุณก็ปูไปตามแนวเลย ตามแนวเอ็นเลย แผ่นกระเบื้องของคุณหน้าบ้านจะได้ฉากหมด นะครับ และแผ่นที่ติดขอบเขาเรียกว่าแผ่นติดขอบหรือแผ่นแรก ตรงนี้แผ่นติดขอบ แผ่นติดขอบ มุมนู้น3มุมแผ่นติดขอบนะครับ เอาไว้เก็บงานที่หลัง รวมไปถึงแผ่นหน้าบ้านด้วย ตรงนี้ ถ้าตรงนี้รั้วโครงการนะครับ หรือรั้วบ้านเนี่ยมันเฉียงมันเบ้ มันมีโอกาสเป็นไปได้หมด มันเฉียงมันเบ้ ก็ควรที่จะเอาไว้ปูแผ่นสุดท้ายเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราปูตรงกลางให้ได้ฉาก นะครับ และริมทั้งหมดกรอบนอกทั้งหมดเอาไว้ปูที่หลัง ตรงนี้เนี่ยจะทำให้กระเบื้องนะครับ เวลาปูเนี่ยมันจะได้ฉากหมด ถ้าคุณมองมาจากหน้าบ้าน หรือคุณมองมาจากในบ้านเนี่ยแล้วแต่คุณมองเลยนะครับ มันจะได้ฉากเป็นตรงหมด ส่วนเศษเนี่ยเก็บขอบๆเอานะครับ ตรงนี้ฝากเอาไว้เรื่องของการปูกระเบื้องนะครับ ในส่วนต่อมาเรื่องของการเก็บรายละเอียด detail นะครับ ในส่วนตรงนี้คุณผู้ชมมาดูตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับผมจะบอกว่าตรงนี้เราใช้ ตรงนี้เป็นฝาท่อเนาะเราก็เจียนะเพื่อที่จะทำให้ service ได้ ตรงนี้โครงการเขามาเป็นแบบนี้ใช่ไหมตรงนี้สามารถยกขึ้นมาได้ แต่การปูกระเบื้องเห็นไหมมันจะต้องต่อลายกันเนี่ยอันนี้คือแผ่นเดียวกัน อันนี้คือต่อลายกัน ต่อลายกัน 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 มันจะกลืนกันมันจะสวยงาม ตรงนี้ก็จะต้องเก็บงานนะครับ แม้กระทั่งขอบมุมเนี่ย จะต้องเจียนะครับ ปานีต นี่คุณดูได้เลยปานีต นะครับ เนาะในส่วนนี้ สำคัญนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่ service จะต้องเว้นเอาไว้ด้วยนะครับ ในส่วนด้านหน้าก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชมมีด้วย แต่ด้านหน้านี้มันจะ slope คุณผู้ชม ตรงนี้จะเห็นนะครับว่าเป็นฝาบ่อ แต่เป็นฝาบ่อที่ slope ลงมาข้างหน้าอย่างเงี้ยเห็นไหมมัน slope ลงมา slope ลงมานะครับ ตรงนี้เป็นฝาบ่อที่ slope ลงมาข้างหน้า สามารถยกได้นะครับ และตรงนี้เราใส่ท่อ PVC ไว้ service ให้ด้วยคุณผู้ชมมาดูครับ เห็นไหมมีท่อ PVC ด้วยไว้ service นะครับเนาะ จุดนี้เจียขอบสวยงามนะครับ เจียกลมสวยงาม เจียขอบเนียนนะครับ แล้วก็มีการหัก slope มาด้วย อันนี้คือฝาเดียวกันนะ ข้างบนตรงตรงนี้ slope ซึ่งจะ slope เป็นระนาบเดียวกันตลอดทั้งแนวเลย นะครับ อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับว่ารถ ที่โหลดนะครับรถเก๋งที่โหลดนะครับจะต้องทำ slope ให้เขาไม่งั้นเนี่ยเวลาขึ้นมาเนี่ย มันก็จะขูดและขูดที่บ่อยที่สุดคือลงไปเพราะว่าเวลารถมันโหลดเป็นไงพอลงไปเสร็จน้ำหนักรถยุบโช้คมันยุบเสร็จขูดรางวีตรงเนี้ยไม่น่าเขาเรียกว่า ตกม้าตายกันหลายคนแล้วขูดรางวีเพราะรางวีเนี่ยมันหักลงมาอีกพอล้อมันจมเสร็จมันก็จะขูดฟืดลงไปอีกนะครับตรงนี้ก็ต้องระวังเอาไว้นะครับเรื่องของการทำ slope ถ้ามองจากด้านหน้าคุณผู้ชมคุณสังเกตนะระดับเนี่ยจะ slope ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับจะ slope ขึ้นไปข้างบนเลยตรงนี้เนี่ยเราไล่ทีระดับนะระดับรางวี slope ระดับ ปูนอันนี้คือปูนแต่งด้านหน้า slope ขึ้นไปพอ slope ขึ้นไปเสร็จคุณจะไปเจอรางที่เป็นสแตนเลสเขาเรียกว่ารางประตูบ้าน ตรงนี้ แล้วพอรางประตูบ้านเสร็จทำไงเราต้องเว้นไว้เพื่อที่จะให้ล้อมันวิ่งได้เว้นไว้เสร็จกระเบื้องตรงนี้จะต้อง slope มาพอ slope เสร็จเว้นไว้ พอเว้นไว้เสร็จเป็นไงมันเว้นแค่ประมาณสัก3 เซนเนี่ย ตรงนี้จะเฉียงต่อมาถึงพื้นเลยตรงนี้จะเฉียงต่อกันเนี่ยสังเกตจะต่อกันเลย นะครับ กระเบื้องจะเฉียงมารับมุมนี้พอดีจะต่อกันดังนั้นเนี่ย ระยะตรงนี้ล้อรถยนต์เนี่ยพอดีนะครับไม่ต้องกลัวมันขูดนะเพราะว่ารถบางคนแพงมากแล้วก็ทำเขาเรียกว่าทำโหลดไว้เยอะนะครับการเลือกกระเบื้องก็ผมก็อธิบายนะครับจากประสบการณ์และกันแล้วก็จากหน้างานที่เคยเจอนะอยากให้ ทุกคนดูแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้แล้วกันนะครับอาจจะพูดไม่ครบไม่หมดนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับเผื่อคนอื่นเขาจะได้นำไปปรับประยุกต์ใช้เนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ไปถ้าอยากติดตามตลอดก็กด Subscribe และถ้าอยากทำกับเราก็ add ไลน์ได้เลย ID ไลน์จะอยู่ด้านล่างหรือโทรมาที่เบอร์ 0881044888 add ไลน์ไว้ก่อนนะครับไม่ทำไม่เป็นไรติดตามโปรโมชั่นในไลน์ได้ทุกวันเลยนะครับแต่เราจะไม่ยิงทุกวันนะเราจะยิงเดือนหนึ่งประมาณสัก 1-2 ครั้งดังนั้นติดตามไว้นะครับและเราจะไม่ได้ส่งไลน์ไปกวนคุณบ่อยเดือนละแค่ 1-2 ครั้งเองติดตามนะครับไปก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณจริงๆสวัสดีครับ